บอสกันอ่วมถูกสั่งฟ้อง 5 ข้อหาต้องนอนคุกต่อค่ะ ในวันที่ 8 มกราคม 2568 สำนักงานอัยการสูงสุดมีคำสั่งไม่ฟ้องสองบอสดาราอัคดีดิไอคอนกรุ๊ปคือนายยุรนันท์ หรือบอสแซมและนางสาวมีนพิชยา เนื่องจากบอสแซมมีหลักฐานชัดเจนว่าเซ็นสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับบริษัทเดอะไอคอนกรุ๊ปเมื่อเดือนตุลาคม 2566 ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากบริษัทเริ่มดำเนินกิจการตั้งแต่ปี 2564 ไม่มีพยานหลักฐานชี้ว่ามีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดตามกฎหมายแชร์ลูกโซ่ บอสมีนเซ็นสัญญาว่าจ้างเป็นพรีเซนเตอร์ในเดือนเมษายน 2566 และไม่มีพยานหลักฐานบ่งชี้ว่าเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดหรือมีบทบาทร่วมในธุรกิจขายตรงโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งแตกต่างจากบอสกันกันตถาวรที่มีพยานหลักฐานชัดเจนว่ามีส่วนรู้เห็นเป็นเหตุให้ถูกอัยการสั่งฟ้องพร้อมพวก 5 ข้อหา คือ 1. ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน 2. ร่วมกันโดยทุจริตหรือหลอกลวงนำเข้าข้อมูลสู่ระบบคอมพิวเตอร์ 3. ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน 4. ร่วมกันประกอบธุรกิจขายตรงโดยไม่ได้รับอนุญาต 5. ร่วมกันประกอบธุรกิจขายตรงประกอบธุรกิจตลาดแบบตรงดำเนินการกิจการในลักษณะที่เป็นการชักชวนให้บุคคลอื่นเข้าร่วมเครือข่ายในการประกอบธุรกิจโดยตกลงว่าจะให้ผลประโยชน์ตอบแทนจากการเป็นการหาผู้เข้าร่วมเครือข่ายดังกล่าวซึ่งคำนวณจากจำนวนผู้เข้าร่วมเครือข่ายที่เพิ่มขึ้นโดยฝ่าฝืนกฎหมายนั่นเองค่ะ